สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ แนวบางโอนครับ กลุ่มกลุ่มเนียนะบัด ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ ช่อง YouTube นะครับ อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ อยู่กับพวกเราอู่ช่างเทคนะครับ วันนี้ก็จัดกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็น ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ครับ คูโบต้าเบญจพลนะครับ นครราชสีมาครับอันนี้ กับการทำงานไปแล้วนะครับคันนี้ ลงเกี่ยวไปประมาณ เดี๋ยวเราไปดูชั่วโมงการทำงานนะครับ ว่าลงเกี่ยวไป กี่ชั่วโมงละ อันนี้ลงไป สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เหมือนเดิมครับ ยกฝาตัดฟันเกลียวดันทศเตอร์ครับ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับ แต่คันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ก็ จัดฟันใหม่นะครับ เพราะว่า ลูกค้าได้ ตัดฟันไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตามคำบอกเล่านะครับ ตัดตามคำบอกเล่านะครับ ก็อย่า บอกตัดแล้วก็ยัง อุดเหมือนเดิมนะครับ เลยให้อู่ช่างเทคนะครับ มา แก้งานให้นะครับ นี่ครับ รถสเตอร์เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ กำลังเอาฝาตู้ไปเชื่อมครับ เพราะว่าอยู่นี่ไฟไม่พอนะครับ เลาะเรียบร้อยนะครับ เตรียม เสริมใบเกลียวนะครับ ก็นิ้วโผล่ก็เหมือนเดิมครับ ถอดออกทั้งหมด ตัว ฟันปลาตัวนี้เราก็ถอดออกนะครับ นี่นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เราก็ถอดออกนะครับ
แล้วแต่ ช่างแต่ละคน
<laughs> แล้วแต่ช่างนะครับ
ช่างบางคนก็ไม่ถอดแล้วแต่
แล้วแต่บางบางอู่นะครับ
แล้วแต่สูตรเขา
นี่นะครับ งานแก้นะครับ ถอดลงมาแล้ว พี่น้อง ปวดหัวสิกเดียวนะครับ <laughs> นี่เราได้ มาร์กไว้ตั้งแต่บนรถแล้วนะครับ นี่
มันตึ๊บ
ดูนะครับ ตัดมาแบบนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันครับ
ไม่เป็นเองหรือไม่เป็นปี
เป็นเอง นี่นะครับ ตัดหนึ่งฟันนะครับไว้สองฟันนะครับแล้วก็ตัด แล้วก็ไว้ แบบนี้นะครับ
นี่ก็ไม่ใช่ครับอย่าหาทำ
อย่าหาทำนะครับแบบนี้นะครับ <laughs> ตัดตามคำบอกเล่านี่อย่าหาทำนะครับ บางทีก็อาจตัดแล้วก็อาจจะคิดว่าถูกอาจจะคิดว่าได้นะครับ ถ้าตัดไม่ได้ก็เวียงนะครับ
แต่มัน
เวียงนะครับโยกทั้งคันเลยนะครับ
บางทีก็ไม่ออกมันก็ปั่นอยู่นั่นเลย
จากที่ตัดแล้วมันจะเป็นเกลียวไล่นะครับมันจะ กลับย้อนสอนนะครับ
ย้อนสอน ย้อนสอนไปมากว่าจะออกอีก
มันจะเป็นเกลียวกลับคืนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะแก้งาน ตัวนี้นะครับฟันตู้นวดนะครับ เราจะจัดทรงใหม่นะครับ หน้านู่นจ้ะ ไม่
ไม่น้อยลัง
นี่นะครับ หน้านุตรา ตัวนี้เป็นเหล็ก ที่เรา เอามาใส่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหล็กเพลานะครับ เหล็กเพลาขาวครับ เหนียวครับ ทนครับ ไม่ใช่เหล็ก เอ ไม่ใช่เหล็กเส้นนะครับ อันนี้เราซื้อมาทั้งเส้นเลยนะครับแล้วก็มาตัด แบ่งมา เพราะว่า ปีที่แล้วก็จัดทรงใหม่ ไป สองคันนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับทั้งสองคันเลยนะครับ แล้วก็มี ของ ดี ซี เก้าสิบห้า ด้วยนะครับที่เราจัดทรงใหม่นะครับ ปวดหัวนะครับจะเป็นงานงานแบบนี้นะครับ
ภาษาเขมรก็ชื่อกระบาล
ถ้าเป็นภาษาเขมรก็ชื่อกบาลนะครับ ปวดหัวซีกเดียวนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับงานวันนี้ ฝาก็กำลังยกไป เอาไปเชื่อมนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ไฟ
เดินทางไปเชื่อมอยู่
ไฟไฟสายไฟไกลนะครับไฟมา
เป็นกิโล
ไม่แรงนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ คันนี้อยู่
เมืองคง
เมืองคงนะครับ ตำบลเมืองคงนะครับอำเภอคงครับจังหวัด โคราชนะครับ นครราชสีมาครับ อำเภอคงครับคันนี้คูโบต้าเบญจพลนะครับ
ติดต่อได้ครับสาขาซีดา สาขาซีดา
สาขาสีดาใช่ไหม
ครับ
คูโบต้าเบญจพลสาขาสีดานะครับคันนี้ เป็น ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับ ติดต่อได้นะครับ อู่ช่างเทคครับ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้า ครับ Facebook นะครับวุฒิชัยผินสู่ครับ สำหรับงานไล่เบา ที่ ต่อจากคันนี้นะครับนับจากคันนี้ไปนะครับอีกประมาณ นับจากคันนี้ไปสิบเอ็ดคันนะครับ
สนใจสอบถามได้ไม่เป็นไรครับโทรมาถามได้
สิบเอ็ดคันแล้วนะครับต่อจากคันนี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาพูดคุยกันก่อนได้ครับ ช่างเทคนะครับรอรับสายท่านอยู่ครับ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้า ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ ยกฝาขึ้นแล้วครับ
ไอซ์เบิร์
ไอ้เสริม <laughs> ยกฝาขึ้นแล้วนะครับ ปากก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับคันนี้
ตะตุ่มไป
กับงาน ยกฝานะครับ
หรือครั้งฮะ
ตัดฟันครับเกลียวดันครับ
ไม่ลอย
ทศเตอร์ครับ นะครับ เรียบร้อยครับคันนี้ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์
ฮะ
ตำบลไหม
คง
เตคูขาดตำบลคูขาดครับอำเภอ
บ้านเมืองคง
อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา
บ้านเอง
<laughs> อันนี้จัดฟันใหม่นะครับ ตัดฟันมาแล้วนะครับ ตัดแล้วยังไม่คล่องนะครับตัดใหม่ครับ จัดทรงใหม่เลยนะครับ สปริงอยู่ในกลงนี้ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ เกี่ยวมาแล้วนะครับ เกี่ยวมาแล้วปีที่แล้วนะครับยังไม่คล่องนะครับ ปีนี้เลยจัดชุดไล่เบาเลยนะครับคันนี้ แล้วครับตอนนี้ก็ไล่ติด ซีลกันฝุ่นนะครับ คูโบต้าเบญจพล นะครับ สาขาสีดานะครับคันนี้ ไล่ติดซีลกันฝุ่นอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ ส่งงานครับยกฝาดัดฟันเกลียวดัน รถสเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะ ปั่นให้ดูนะครับว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับ ก็ได้โก้จ้ะ นนกุ้งนนกุ้งโก้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับส่งงานนะครับ ยกฝาดัดฟันครับเกลียวดันทศเตอร์นะครับ กับ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ ต่อได้นะครับอู่ช่างเทคครับศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้าครับ นะครับสังเกตดูล้อโน้มนะครับจังหวะเร็วนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์นะครับกด ติดตามนะกด subscribe นะครับกดติดตามให้อู่ช่างเทคนะครับได้ทำคลิปนะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ